สวัสดีครับผมเอ่ออันนี้ก็มาตอบ แล้วก็จากคลิปที่แล้วนะครับ ที่มีการสอบถามเข้ามา อาจจะผมก็ตอบแบบคร่าวๆไม่ได้เจาะรายละเอียดอะไรมากมายทำคลิปเข้าไป อาจจะมีการสอบถามเข้ามาสูตรไหนเออโรงเรียนไหนอะไรประมาณนี้คือ คืออย่างนี้ครับผม ผมแนะนำสำหรับลูกค้าของผมหรือ เอฟ ซี ที่ ติดตามผมที่ใช้เกี่ยวกับเครื่องงานไม้ไฟบ้านเออทีนี้มันเป็นการที่ผม มีประสบการณ์หรือผม ทำมาแล้วเออใช้ได้งานใช้งานได้จริงอะไรประมาณนี้ แล้วก็จากประสบการณ์ที่ หลายๆคนที่โทรโทรมาสอบถาม ว่าเออทำไมมอเตอร์ออกตัวไม่ได้อย่างนั้นอย่างนี้ทุกครั้งที่ผมแนะนำเข้าไปก็ได้ผล ถึงแม้ว่ามันไม่ตรงกับสูตรที่มาตรฐานที่เรียนลำเรียนมาแต่ว่าจากประสบการณ์จริงแต่นี้มัน มันมันใช้งานได้จริงมันแก้ปัญหาตรงจุดเออก็เลยมา ก็เลยมาแนะนำ ลูกค้าที่ ที่ที่ซื้อเครื่องงานไม้ใช้เกี่ยวกับไฟบ้านนะครับก็เลยมาทำคลิปให้เออแนะนำเท่าที่แนะนำให้ได้อย่างเงี้ยครับ แต่ถ้าเอาแบบสูตรไหนตำราไหนอันนี้ คือในเอกสารการเรียนเราไม่มีถึง เจาะรายละเอียดถึงขนาดนั้นมันก็แค่บอกว่าคำนวณกระแสคำนวณ แรงดันคำนวณแอมป์อะไรประมาณนี้เราก็คำนวณจากกฎของโอห์มอย่างนี้แต่นี่มันไม่มีบอกว่าต้องใช้เท่า อะไรประมาณนี้มันไม่ได้เจาะรายละเอียดแต่นี่ผมมาเจาะรายละเอียดให้ คือมันสำหรับคนที่ อ่า เอฟ ซี ที่ติดตามแล้วก็ ที่ที่เป็นลูกค้าที่มีปัญหาอยู่มาดูคลิปนี้ก็ถ้าเป็นประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์เข้าไป โอเคครับคืออันนี้มาเข้าเรื่องนะครับสำหรับมอเตอร์สองแรงสามแรงไฟบ้านนะครับ สองแรงกับสามแรงไฟบ้านอันนี้ก็ ปกติแล้วเนี่ยผมจะทิ้งสายไฟไปกับเครื่องประมาณห้าเมตร คือสองคูณสี่ square มิลนะครับเข้าเรื่องนะครับ สองคูณสี่ square มิลก็หมายความว่าสองนี่คือสอง สองเส้นข้างในเนี่ยครับ สองเส้นแล้วก็แต่ละเส้นมันโตประมาณสี่ square มิลประมาณสี่มิลเอางี้ดีกว่าทีนี้ ผมแนะนำว่า แนะนำว่า เอ่อ สายที่ผมทิ้งไปห้าเมตรเนี่ย คือห้ามไปต่อเพิ่ม ต่อเพิ่มนี่ต่อแบบหลามยาวเลย เป็นสิบ ยี่สิบ สามสิบ เพราะว่าปลั๊กไฟหรือเบรกเกอร์ไฟมันอยู่ใกล้อย่างเงี้ย อันนี้ผมไม่แนะนำครับ สายไฟยิ่งยาวเนี่ยแรงดันยิ่ง drop ยิ่งตก แรงดันมันไม่พอ ความโตของ สายไฟอะมันไม่เพียงพอ กับมอเตอร์สองแรงสามแรงไฟบ้านนะครับ ส่วนไฟโรงงานนั้นเป็นอีกเรื่องหนึ่งครับ มันคน คนละอย่างกัน ทีนี้ก็มาแนะนำเกี่ยวกับไฟบ้าน คือมันประสบปัญหาบ่อยเรื่อง ปกติอยู่แล้วไฟบ้านมันเป็นไฟที่แรงดันไม่ไม่ค่อยเพียงพออยู่แล้วครับ เออเพราะว่า มันออกแบบมาไม่ได้ให้ใช้งานอุตสาหกรรมไฟบ้านนะครับ คือแรงดันมัน ไม่ค่อยพอเพียงพอแรงดันตก ไฟตกเนี่ยเอาพูดพูดให้เข้าใจง่ายๆ ไฟตก อืม ไฟตกนี่เป็นเรื่องปกติของไฟบ้าน เออขนาดหม้อแปลงอยู่หน้าบ้านยังตกเลยครับ เออเพราะว่าแรงดันมันไม่พอ บางคนก็เข้าใจว่าหม้อแปลงอยู่ไกลบ้าน แรงดันไม่น่าจะตก เอออะไรประมาณนี้ คือหม้อแปลงอยู่หน้าบ้านก็ตกครับ เพราะว่าอันนี้รายละเอียดก็คอยพูดอีกที่อีกคลิปหนึ่งแล้วกันสำหรับคนที่ เอ่ออยากรู้รายละเอียด <coughs> อันนี้มามาเข้าเรื่องครับ คือผมทิ้งสายไฟไปเนี่ยเบอร์นี้นะครับ เบอร์สองคูณสี่ square มิลเนี่ยห้าเมตร ห้าห้ามไปต่อเพิ่มนะครับ ห้ามไปต่อเพิ่ม ผมแนะนำว่า ให้เดินสายไฟ เข้าเรื่องเลยครับ สมมุติว่าถ้าระยะทางเกินสามสิบเมตรนะครับ เดินมาเข้าเบรกเกอร์ที่โรง โรงงานหรือ ชอบทำเกี่ยวกับเครื่องงานไม้ของเราเนี่ย คืออย่าไปต่อหรือไปเสียบไปต่อร่วมกับ ระบบแสงสว่างไฟบ้านที่เราใช้อยู่นะครับ มันมันจะส่งผลกระทบต่อเรื่อง สายไฟละลายหรือไฟไหม้บ้านได้ เพราะว่า ระบบแสงสว่างระบบปลั๊กที่เราใช้อยู่เนี่ยครับ อ่าปกติแล้ว สายไฟ โดยรวมนะครับ โตสุดแต่ที่เขาเดินปลั๊กเดินอะไรอ่ะ สองจุดห้า square มิล เออสายไฟเบอร์เล็กๆเอง ถ้าใครที่จะใช้เครื่อง ไฟบ้านแล้วก็มีการต่อเติมมาแบบทำ โรงไม้ด้วยอะไรประมาณนี้ทำเฟอร์เล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยครับ ผมแนะนำว่าให้ให้ต่อแยกมาต่างหากครับ ถ้าเกินสามสิบเมตรนะครับ ผมแนะนำว่าให้เดินเดินสายเบอร์สิบหก square มิลครับ สิบหก square มิลเดินมามาเข้า ตู้ไฟ ในโรง shop หรือโรงโรงไม้ของเราเนี่ยต่างหาก เออ สิบหก square มิลหรือเดินมาเข้าเบเกอร์อะไรประมาณนี้เราก็เดินตาม อ่าแยกโซนมามาเข้าตามเสาไฟตำแหน่งใกล้ๆกับ เครื่องมือที่เราใช้ เออ ก็ใช้ประมาณ ลดลงมาเป็นเบอร์สิบอะไรประมาณนี้มาเข้าตัวเบเกอร์ แล้วก็เอาเอาสาย ที่ผมทิ้งไว้ห้าเมตรเนี่ยไปต่อกับเครื่องเนี่ยครับ ก็ไปต่อเข้ากับตัวเบเกอร์เลยไฟบ้าน อ่าข้อดีหนึ่งมัน สมมุติว่าถ้าไฟตกไฟอะไรอย่างเงี้ยครับมันมันจะช่วยให้ แรงดันไฟอ่ะมันสะดวกขึ้นมันมันเดินมาสะดวกขึ้นครับ เออเพราะว่ามอเตอร์ไฟบ้านเนี่ยมันมีสองคดคดสตาร์ทกับคด run แต่ในเวลาสตาร์ทเนี่ยมันดึงกระแสสูงสูงมากเลยถ้าเป็น สามแรงเนี่ย เอามาตรฐานมือหนึ่งอยู่ที่ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบแอมป์ภายในหกวิเนี่ยมันดึงกระแสสูงมากเลย วูบเลยประมาณนี้แต่ถ้ามอเตอร์เริ่มเก่าหน่อยก็ประมาณสัก เจ็ดสิบถึงแปดสิบก็มีสามแรงนะครับเออมันดึงกระแสสูงมากทีนี้มันสายไฟช่วงที่มันสตาร์ทเนี่ยมันดึงกระแส โอเวอร์เลยครับทีนี้ ถ้าสายไฟเบอร์เล็กๆแรงดันอ่ะมันมาไม่เพียงพอเออมันมาไม่เพียงพอทีนี้ทำให้มอเตอร์เรามันเสื่อมสภาพ หรือบางทีโรงนั้นไฟมันตกมากๆเลยอย่างเงี้ยครับ ถ้าเราเดินสายไฟใหญ่ๆมันก็ ช่วยได้ใน ระดับหนึ่ง สมมุติว่าถ้าตกถึงขั้นว่า อยู่อยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบโวลต์เนี่ยประมาณร้อย ร้อยห้าสิบโวลต์เนี่ย มันก็ช่วยได้สักประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะถ้าเดินตามที่ผมบอกนะเออมันดีกว่าเดิมประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลย เพราะว่าเคยไปแก้หลายๆจุด แล้วมันได้ผลจริงก็เลยมาเล่ามาบอกมากล่าวให้กันฟังว่าเออมันมันได้ผลจริง ก็มีประมาณนี้ครับคลิปนี้